สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ กุยช่าย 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 สาม เอ จาก สามสิบ กรกฎาคม หกเจ็ด นี่ ดินถุง อันนี้ ดินถุง อันนี้ ดินหมัก นี่ อันนี้ ดินเก่า ไม่งอกสักเม็ดหนึ่งนะจ๊ะ ซองนี้ไม่งอกสักเม็ดเดียวนะจ๊ะ อืม ไม่งอก กุยช่ายไม่งอกสักเม็ดเดียว ของน้องอิ๋วอ่ะ โอ้โห งามงาม กุยช่าย หลายบ้านเขางามมากเลย แต่ของเราเบิงเอา ขนาดทดสอบแบบสามดินด้วยนะ กลัวเดี๋ยวเออดินอาจจะเป็นกรดเป็นด่างที่ไหนได้ ไม่งอกสักเม็ด เป็นไปไม่ได้หรอก ที่มันจะไม่งอกอะกุยช่ายอะ ถ้าเมล็ดพันธุ์ไม่เสื่อมไม่ด้อยคุณภาพ ไม่งอกนะจ๊ะ ขนาดทดลองสามดินนะนะ ไปละ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิต เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อแค่นี้นะ